โอเค นี่แหละฮะ เริ่มมาเอาปืนสั้นก่อน เพื่อได้เก็บตังค์เพื่อใช้ปืน <laughs> อื่นในรอบที่2หมดอารีนาก็จะกติกาก็คือเนี่ยฮะ ใครชนะ ครบ3รอบก่อนก็ชนะ ก็จะเหมือน ก็มีเสมอก็ โอ้โหยิงไม่โดนเลยเขายืนนิ่งๆ ล้มไปเลยลาสช็อตเขาอีกต่างหาก
Wings up.
โอ้ย ล้มเลย
Slash
จึ๊บ เรียบร้อยครับก็นี่ไงฮะก็คือ1รอบก็ชนะ ต่อไปรอบ2เอาปืนที่ดีกว่านี้ นี่แหละคือสเต็ปของผมครับก็คือรอบแรกประหยัดเงินไว้ใช้ปืนสั้นก่อน รอบที่2ก็ <laughs> ค่อยใช้ปืนที่ มันมีราคาขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่เราก็จะประหยัดเงินแล้ว นั่น
Nobody
เห็นแล้วก็ยิงเลยโอ๊ยใครยิง พี่ทำไมน้อง
Fox 3, tapping the pods.
ไหนวะ โอ้ยิงไม่โดนอีกต่างหาก แหมโม้ไว้เยอะ โม้ไว้เยอะแต่ยิงไม่โดน แป๊บ
Reloading.
เรียบร้อย โอ้ยตาย ปั๊มก่อนนะฮะ
Recharging shields.
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
Wings up.
ชุบคนอยู่ตรงนั้น ตาเอ๋ ลงไปอีกรอบหนึ่งไป อีกตัว
Say goodbye to another enemy. Wings up.
อยู่มุมสูง มันอยู่ไหนวะ ลิงมาแล้ว มันตายวงไหมนะ มันไม่เข้ามาหรอกโอ๊ย โอ้ยอยู่นั่นไง
Wings up.
ได้ เจอแล้ว นี่ครับรอบที่2ชนะแล้ว มาตรงนี้นะฮะ มันวิ่งมาละ
Bandit in my sight.
เปิดก่อนเลย
Fox 3, launching missiles.
เอ้ามาหยิบอะไร ไปไหนแล้วอะ
Wings up. Reloading.
ยิงตัวนี้ก่อนโอ้ยโดนยิงข้างหลัง เก็บตัวนี้ก่อนมันจะตายละ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยหล่น หล่นจ้ะ เอาตายหมดแล้วนี่มา แค่นี้ก็ชนะแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งให้มาขึ้นเขียง นั่นไง โอ้ย
Wings up. Fox 3, send it home. Locked a bandit. Charging on my shield.
เดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บมันดีกว่า เอาแก๊สหมด ทำไงดีแก๊สหมด ขึ้นไปไม่ได้แล้ว แป๊บแป๊บแป๊บโห3 รุม 1อะเป็นไงแมนมาก <laughs> โอเค ไปไหนเดี๋ยวเราไปตาม <laughs> หยุดทำไมวะ มันเห็นละ เปลี่ยนก่อนได้เปลี่ยน
Materials, matey.
นี่
Broke that enemy shield.
ไปอีกลูกหนึ่ง น็อกหนึ่ง
Reload. Took out a joker.
ตัวต่อไปนี่ไง โอ้ย เออนั่นแหละ อีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้วนะ แต่โหมดนี้ก็มันดีนะฮะมันก็ จบเร็ว มาเร็ว จบเร็วมาเร็วเข้มเร็ว ไหนจ๊ะ นั่นไง
Deploying me knuckle cluster.
เข้าเป้าเป๊ะ
Shield.
ไป
Knuckle cluster.
แตกไปซะ แหลกไปซะ ไปไหนแล้ว โอ้จะตายเอา โอ้ยอุ้ย น็อกเลยน็อกเลย ห้าวไง เอาเนี่ย ตัวเดียว แน่นอน มั้ง ไม่ใช่นี่ว่า ปั๊มก่อนเพื่อน ปั๊มได้ปั๊ม นั่นแหละนั่นแหละเพื่อน ได้ต้องชนะนั่นแหละ เพื่อนนี่เก่งจริง ไปไป ให้มันจบไปซะ เรารู้ว่าเราแข็งแกร่ง
Being shot at.
ไหนแล้ว อย่าให้มันมาหยามเราได้ อุ้ย น็อกหนึ่งนะน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้ยมันยิงแล้วมันยิงปั๊มก่อนแป๊บหนึ่ง ยิงนักใช่ไหมอยู่ไหน ยิงไม่โดน โดนเข้าให้ ตัวอยู่ไหน เดี๋ยวเข้าไปอ้อมหลังให้ เรียบร้อย